สวัสดีครับ ผมศราวุธ ขุนทรงอักษรนะครับ อัดคลิปเล่นอีกดีกว่านะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้เหมือนตัวเองยุ่งๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีกระจายทำอะไร แล้วก็ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็ยังปวดหลัง ก็เลยมาปีใหม่นี้ก็เลยฝึกโยคะบ้าง ฝึกสมาธิบ้าง แล้วก็เล่นเฟซน้อยลง <laughs> แต่ก็ยังคงทำเพลงอยู่นะครับ เขียนเพลงให้นักร้องหลายๆท่านที่รอจะออกก็อีกหลาย แล้วก็ที่แต่งใหม่ๆก็เรื่อยๆ ฆ่าเวลา <laughs> ครับ ทีนี้วันนี้เนี่ย นึกคือบอกคืมใจ พอดีท่านอาจารย์ตุลทำดนตรีเพลงหนึ่งเสร็จ ซึ่งผมแต่งเอาไว้เมื่อไม่นานนี้เอง พยอมบ้านนาเป็นเพลงย้อนยุคหน่อย <laughs> แนวถนัด แล้วก็เป็นเพลงคู่ครับ คุณนายสายซิ่งท่านเนี่ยชอบอุดมการณ์เดียวกัน ก็ยังหานักร้องไม่ได้ ก็คงจะไม่พ้นผม ร้องเป็นผู้ชาย คุณนายท่านจะร้องเป็นผู้หญิง ดนตรีเนี่ยเสร็จแล้ว ก็เยี่ยมเลยครับ <laughs> ถ้าหานักร้องเก่งๆได้ ผมก็ไงก็คิดว่าต้องเยี่ยมแน่ๆเลยครับ แต่ถ้าหาหล่อหาเก่งกว่าผมไม่ได้ ก็สงสัยก็ต้องได้ร้องเอง <laughs> เออผมมาซ้อมร้องเล่นให้ฟัง ก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เพราะว่าดนตรีเพิ่งได้นะครับ แล้วก็เนื้ออาจจะขัดขัดเกินบ้างนะครับ เพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มีเนื้อมาหน้า มาดูมาดูหน้างาน จะร้องไปตามภาษา เพราะตัวเองแต่งนะครับ ฟังนะครับ พยอมบ้านนาครับ ผมจะร้องทั้งสองเนื้อ ทั้งสองเนื้อไปหมดเลยนะครับ คือปกติเพลงนี้ผู้ชายร้องท่อนหนึ่ง ผู้หญิงร้องท่อนสอง ผู้ชายท่อนสาม ผู้หญิงท่อนสี่ ก็จะสลับกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะร้องไปทั้งสองชายหญิงเลย <laughs> นะครับ ไม่มีคู่ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดนตรีแป๊บนะครับ ถ้าดนตรีแจ๋วมากเลย <laughs> อยากจะดมอยากจะดอมแม่ดอกพยอมบ้านนางามนักเป็นหนักหนา พี่อยากจะคว้ามาชม อยากจะกอดจะคลำให้ชุ่มช่ำสวงใน มาสิมารักกันเป็นอะไรให้ชื่นใจชาวดิน โอ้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  โอ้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  ฟังคำพี่ร้องเป็นทำนองร้องแซวเหมือนนกเอียงนกแก้วที่พูดแววเล่นลิ้นอยากจะกอดจะคลำให้น้องช้ำเรือนกายฝันไปก่อนเถอะพี่ชายมันไม่ง่ายนะพี่ โอ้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  น้องเอ๋ยน้องนางช่างเอวบางร่างน้อยงามประชดหยดย้อยยิ้มหน่อยนะคนดีมาสิมารำยานางำทำบึงมาน้องมามาสิเอวกลึงชะไหนจึงทำคอนอย่างอนคนดีแม่เทพีบ้านไพร โอ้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  จำเนื้อไม่ได้ เขาร้องเพลงเกี่ยวให้หายเปลี่ยวดวงใจ เราคนบ้านเดียวกันมาเล่นสำราญร้องเพลงเราคนกันเองมาร้องเพลงกันได้มาสิมามาไวไวมาเป็นขวัญใจชาวนา โอ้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  ก็เมื่อกี้ ขึ้นเนื้อท่อนผู้หญิงท่อนสี่ไม่ถูก น้องเอ๋ยน้องนางช่างเอวบางร่างน้อยงามประชดหยดย้อย ยิ้มหน่อยสิคนดี มาสิมารำยาหน้างำทำบึงมาน้องมามาสิเอวกลึงชะไหนจึงทำคอนอย่างอนคนดีแม่เทพีบ้านไพร โอ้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  อยากจะร้องอยากจะรำเรามาเต้นกำรำเคียวหนุ่มสาวร้องเพลงเกี่ยวให้หายเปลี่ยวดวงใจเราคนบ้านเดียวกันมาเล่นสำราญร้องเพลงเราคนกันเองมาร้องเพลงกันได้มาสิมามาไวไวมาเป็นขวัญใจชาวนา โอ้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 โโอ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  บ้านนาป่าไพร สุขกะไร จริงเอ่ย ท่อนจบตรงนี้ต้องร้องสองคนคู่กัน <laughs> นะครับ เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสบันทึกเสียง เร็วๆนี้นะครับ ถ้าหานักร้องไม่ได้ผมก็จะร้องซะเอง <laughs> สนุกด้วยครับ ก็เป็นการสร้างสีสันดี แล้วก็ผมเองก็จะได้ สร้างสรรค์สิ่งที่ตัวเองชอบด้วย เพราะว่าแนวนี้ไม่มีใครแต่งอีกแล้ว <laughs> ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันมาจากจินตนาการส่วนไหน แล้วก็ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ก็แต่งออกมาได้ครับ ก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับ พยอมบ้านนา คุณนายสายซิ่ง จะร้องเป็นผู้หญิง ส่วนผมก็จะร้องเนื้อผู้ชาย เรามี เพลงมิวสิกเรียบร้อย <laughs> ก็ดนตรีโดยท่านอาจารย์ตุลนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผม ทักทายกันใหม่นะครับ วันนี้ก็มาคุยเล่นสนุกๆ แล้วก็ร้องเพลงแบบไกด์ให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมศราวุธ ขุนทรงอักษร ก็มีโอกาสทักทายกันใหม่ ตอบช้าบ้าง ตอบเร็วบ้าง ก็ขออภัยนะครับ <laughs> ยุ่งจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน ขอให้โชคดีครับ